ดูแม่เสิร์ฟอาหารให้แพนด้าสิคะทุกคน นี่ ทุกคนดูเอาแล้วกัน คือนางวิ่งหนีค่ะ นางวิ่งหนี เวลาให้อาหารนางจะวิ่งหนีไอ้จันต้าอย่ากวนพี่ด้าเดี๋ยวพี่ด้าไม่กินลูกหนูก็กินกันอิ่มแล้ว น้องๆก็จะพากันเลี้ยงรอรอกินข้าวเลยนะคะ แต่พี่แพนด้าเนี่ยคือเห็นไหมคะแพนอาซันต้าอย่ายุ่งพี่แพนด้าลูก น้องกลัวแล้วนางก็จะหนี ค่ะ กินยากค่ะทุกคนต้องบังคับต้องอะไรตลอดเลยเวลากินค่ะ เนี่ยน้องๆก็กินกันอิ่มแล้วแต่พี่ด้าเนี่ยแม่ต้องวิ่งจับเลยค่ะ วิ่งจับรอบเลยค่ะ ทั่วทิศเลย อ่ะอ่ะไม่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 เข้าไม่เข้าเดี๋ยวพี่ด้าไม่กินลูก อ่ะของหนูอยู่ไหนของหนูหมดหรือยัง หืม พอนางกินจะต้องนั่งเฝ้าค่ะ ถ้ามีเอ่อ น้องๆหรือมาแย่งนี้นางก็จะเลิกกินเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะแพนด้าเลี้ยงยากค่ะ เพราะเรื่องอาหารการกินนี่แหละค่ะ นางจะไม่สนใจ น้อง น้องนั่งเฝ้าพี่แพนด้า น้องอ่าซันต้าเนี่ยน้องเนี่ยคือ เขาจะกินให้ก็จะกินอะไรก็กิน แต่พี่แพนด้านี่คือกินยากนะคะพอแล้วกินไม่หมดค่ะ อาหารเลียกินแต่น้ำค่ะ อาหารเจล อ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะมีใครไปเก็บตก อ่ะซันต้าเห็นแล้ว <laughs> เห็นไหมคะ เนี่ยน้องอลิสตามค่ะ ไม่ชอบตามเหรอลูกน้องอลิสจะไปกินตามเขาเหรอ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ ตื่นมายังไม่ได้เอ่อเข้ามายังไม่ทำอะไรให้อาหารเด็กๆก่อนเลยค่ะ ยังไม่ได้เก็บห้องเลย ยังรกอยู่เลยค่ะ นะ พูดคุยทักทายกับพี่แพนด้านะคะทุกคน แพนด้าทานอาหารอิ่มแล้วนะแพนด้าเนาะ ด้าครับ ด้าครับ อิ่มยังครับดูน้องอลิสค่ะทุกคน น้องอลิสขี้เล่นนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูเด็กๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจเด็กๆนะ เข้ามาดูเอ็นดูครอบครัวแพนด้าแมวขี้บ่นนะคะ ฝากติดตามในอีกช่องทางหนึ่งนะคะเพื่อนๆในช่อง TikTok นะคะ เพื่อนๆเข้าไปอันนั้นลงคลิปเป็นคลิปสั้นๆ หรือว่าช่วงสายๆหรือกลางวันนะก็บางทีก็จะมีไลฟ์สด แวะเข้ามาพูดคุยทักทายคอมเมนต์กันได้ค่ะ อ่าแม่ก็จะให้ไลฟ์ความน่ารักของเด็กๆให้ดูค่ะ แล้วก็พูดคุยกับแพนด้าบ้างแต่เวลาอยู่ในไลฟ์สดนะนางจะไม่ค่อยพูดนะคะทุกคน <laughs> แพนด้าจะเงียบเลยค่ะ อ่าเพื่อนๆจะรู้นะคะ เพื่อนๆบางทีจะดูก็คือจะรู้แพนด้านี่เร็ว มา เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวทุกคนเห็นพี่ด้าไหมคะ <laughs> นางเหมือนเด็กน้อยค่ะทุกคน เหมือนเด็กอะแพนด้า เนี่ย เหมือนเด็กน้อยเลยค่ะ หลบอยู่ใต้โต๊ะ กินอิ่มหรือยังลูก กินข้าวอิ่มแล้ว ค่ะ อ่ะแพนด้าไปเร็วๆแพนด้าออกมาลูก แพนด้าออกมา เร็วๆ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 เร็ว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  แพนด้าออกมาเร็ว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  หลบแม่ แม่ถือกล้องนางคิดว่าแม่ไลฟ์สดนะคะทุกคน <laughs> แพนด้าจะรู้ค่ะ อันนี้เด็กๆหิมะ เพื่อนๆคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาดู ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้เด็กๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ